เอาละครับ วันนี้อยู่ในเว็บมารุช็อปนะครับ มีกิจกรรมใหม่โปรวันแม่ เติม Robux ระบบ ID Pass นะครับ ในราคาถูกสุดคุ้มมากกว่าที่ไหนอย่างแน่นอน คุณจ่ายเงินเพียง 99 บาทได้ถึง 400 Robux แต่ถ้าในเว็บจริงๆ แล้วก็ 180 บาทเลยนะครับ เท่ากับว่าเมื่อคุณเติมในเว็บมารุช็อปคุณจะได้มากถึง 800 Robux กันเลยทีเดียวเชียว รีบมาเติมกันนะครับ ก่อนที่จะหมดโปร และเนื่องจากวันนี้เป็นโปรวันแม่นะครับ ขออนุญาตเติมให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ พอดีบ้านรวย วิธีการเติมคลิกมาที่หน้าโปรโมชั่น มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็ทำการดูราคาให้เรียบร้อย ผมจะเติม 99 บาท 400 Robux และหลังจากที่รู้ราคาแล้วนะครับทำการกดไปที่หน้าเติมเงิน เลือกวิธีการชำระเงินครับที่ True Money Wallet แบบอังเปา เข้าไปที่แอป True Money Wallet กดดูทั้งหมด เลื่อนลงมาข้างล่างเจอกับซองอังเปา จากนั้นทำการกรอกจำนวนเงิน ผมเติม 99 บาทก็ใส่ 99 เข้าไป ส่วนผู้รับต้อง 1 คนเท่านั้นนะจ๊ะห้ามกรอก 2 คน เลยแล้วจากนั้นทำการกดยืนยันครับเรียบร้อย แล้วก็คัดลอกลิงก์มา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรวจสอบยืนยัน เรียบร้อยครับตอนนี้ทำการเติมเงินแล้ว 99 บาท เข้าไปที่หน้าเติมเงินแบบ ID Pass ใส่รหัสของเราลงไปนะครับ ทั้งบนและล่าง จากนั้นทำการกดเลือกราคาครับตรงนี้เลย และแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือคลิกเพื่อสั่งซื้อ Robux ครับ กดยืนยัน อันนี้จะเห็นว่าผมเติมไป 2 ครั้งนะครับ เนื่องจากว่ากูลืมแอด จากนั้นก็รอครับรออย่างเดียว แค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ Robux แล้วนะครับ ตึงๆ 800 Robux กูเติมไป 2 ครั้ง เฉียบ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าคิวเยอะก็ไปนอนรอได้เลยนะครับ เข้าภายใน 24 ชั่วโมงแน่นอน ถ้า Robux ไม่เข้าจะคืน point ให้เติมใหม่ มารูช็อปครับฝากไว้ในอ้อมกอดด้วย